สวัสดีค่ะทุกคนก็ เราจะมาเก็บแบล็คเบอร์รี่ชิมกันนะคะ ก็แบล็คเบอร์รี่สายพันธุ์นี้นะคะ เป็นสายพันธุ์มีหนามนะคะ ก็ ชื่อว่าสายพันธุ์ BlackberryPimeArk สี่สิบห้า นะคะ ก็เราจะปลูกไว้ริมรั้วนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าก็กัน กันหมานะคะ กันโจรเข้าบ้านเนี่ยค่ะ ปลูกได้นะคะ เป็นตามรั้วนี่ค่ะ แล้วก็สายพันธุ์นี้นะคะ สามารถติด ลูกได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แดงอะค่ะ แล้วก็เวลาเขาสุกแล้วนะคะ เขาจะ เอ่อ ดำนะคะ ไม่ใช่แดงค่ะ เขาจะฉ่ำมากนี่ค่ะ เรามาชิมกัน หวานค่ะ หวานมาก แล้วก็ ติดเปรี้ยวนิดเดียวค่ะ ก็คือเป็นเบอร์รี่เนาะ แบล็คเบอร์รี่ก็คือเป็นเบอร์รี่นะ ชิม อร่อยมากค่ะ